โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Dungeon Quest นะผม ก็ล่าสุดผ่านมาเลย ไม่นานนี้ไม่กี่ชั่วโมงนี้ เกือบวันหนึ่งแล้วล่ะ ก็มีการอัปเดตเข้ามาครั้งยิ่งใหญ่เลยของ map นี้ ก็คือระบบได้อัปเดตมาหลายอย่างเลย เดี๋ยวมาดูอย่างแรกเลย ระบบนะครับผมพี่เป็นรูปฟันเฟืองเนี่ย ระบบเปิดเสียงครับผม music เพลงปิดได้ ระบบ trading นะครับผม คือเปิดหรือปิดก็ได้นะ trading ก็คือตรงเนี้ย จะเทรดใครก็ได้ หรือว่าถ้าแบบเรารำคาญสมมติอ่ะมีคนเทรดมารัวๆเลย ก็กดปิดนะครับผม ต่อไปเป็น damage damage นี่ก็คือปิด damage เนี่ย คือถ้าสมมติใครคอมไม่ไหวนะ แนะนำเลยปิด เดี๋ยวมันเป็นยังไง เดี๋ยวพาให้ดู พาไปดูกันว่าปิด damage เป็นยังไง เดี๋ยวเปิดก่อนนะ ต้องเปิด damage ก่อน โอเค ครับผม นี่เปิด damage เห็นแล้วจะเห็น damage นะ แต่ถ้าปิดปุ๊บ ปิดแป๊บนึง ปุ๊บ นะฮะ ปุ๊บ ไม่เห็น damage แล้วนะ นี่คือสำหรับอันนี้ คือน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับคนแบบคอมไม่ค่อยแรงนะ เพราะว่าเปิดเนี่ย ตอนลงถ้าลงกันเยอะๆ เปิด damage อะตัวเลขอะมันจะทำให้แบบ lag นะ บางคน lag นะ แล้วก็มาดูกันที่ที่อัปเดตกันเข้ามา คือตรงนี้ก่อนเลย เริ่มจากที่ตรงนี้ก่อน มุมซ้าย เรื่องของตังนะผม ตอนแรกยังไม่มีขายนะ ตอนนี้เริ่มมีขายแล้ว เนื่องจากว่าแบบลงดันใหม่มาด้วย เดี๋ยวจะพาไปดู คือดันใหม่มันแบบพอได้ของมาเนี่ยอัพใช้เงินเยอะพอสมควร ดูเรื่องเรื่องราคาก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นโกนี่ก็ยี่สิบเก้า Robux ถามว่าแพงไหมของเงินพวกนี้ ก็ถ้าแบบมันก็ไม่ค่อยแพงนะ ถ้าแบบคนมีตังค์อ่ะ <laughs> ถ้าใครมีตังค์ซื้อก็ไม่แพงหรอก เออ ต่อไปมาดูเรื่องของที่มันอัปเดตเข้ามา ยังคือเนี่ยเขายังไม่อัปเดตมานะสำหรับกระเป๋านะที่แบบว่าของมันล้นนะแบบว่าของเยอะเกินอย่างเงี้ย ครั้ง patch หน้าอาจจะมีการอัปเดตมาหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าอัปเดตมาก็ดีหรือแบบว่าเปิดเปิดไปอีกหน้านึงได้แบบว่าของที่เรามีอยู่แบบเราใส่เก็บของได้เยอะขึ้นก็จะดีมาก มาดูเรื่องของ skill นะ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตมา แต่ว่า game pass เนี่ยมีอัปเดตมาหลายอันนะ ไม่ว่าจะเป็นรี skill อะรี skill ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวนี้ดูตรงร้านค้านี่ มาดูกันที่ shop นี่นะนี่น่าสนใจนี่ game pass มีเข้ามาทั้งสี่อย่าง เรื่องตังคูณสองอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ เรื่องตังนี้กับอันนี้ไม่เหมือนเกี่ยวกันนะ อันนี้ก็คือซื้อเงินนะตรงเนี้ย แต่ว่าถ้ามาที่ของ shop เนี่ยก็จะเป็นตังคูณสองเวลาเล่นน่ะ คือมันจะได้บวกคูณสองถือว่าโอเค วี ไอ พี ก็จะบวก อี พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีไอ้ตรงชื่อน่ะ ขึ้นตรงนี้เป็นเขียนว่า วี ไอ พี นะเป็นกรอบทองกรอบเหลืองเลยนะทีเดียว แล้วมาดูอันนี้ที่น่าสนใจเลยคือ Extra Item หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux คือถ้าในเนี้ยที่คุ้มสุดน่าจะเป็นอันเนี้ย แต่มันก็คุ้มทุกอย่างนะ คืออันเนี้ยคือถ้าว่าซื้ออะคือว่าคุ้มจริงๆ เวลาเราลงดันเสร็จไม่ว่าจะดันไหน เราจะมีโอกาสได้ของที่ดีที่สุดของดันนั้นแบบว่าเยอะเลย เพราะว่าดูจากราคาก็น่าจะรู้อยู่ คือค่อนข้างเยอะทีเดียว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะ แล้วมาดูอันสุดท้ายจะเป็น free stat reset สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะผม ก็คือถ้าซื้อแล้วน่าจะ ไม่มั่นใจว่าน่าจะรีได้เรื่อยๆหรือเปล่านะ สำหรับการรี stat ก็คือตรงเนี้ยนะรี stat ของที่เราอัพไปแบบบางทีเราอัพอัพตอนแรกเราอาจจะเล่นเวทเนี้ย แล้วเราแบบอยากเล่น damage เนี้ยก็รีปุ๊บแล้วก็ไปอัพ damage แทนอะไรประมาณนั้น ต่อไปมาดูที่น่าสนใจของการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้เลยก็คือเรื่องของ map ที่เข้ามาใหม่นะผมสำหรับ Pirate Island นะครับผม ก็คือ map โจรสลัดนั่นเองเกาะโจรสลัดถามว่ายากไหมบอกเลยว่าไปลงมาแล้วยากพอสมควร เดี๋ยวพาไปดูหน้าตาคร่าวๆนะ แต่อาจจะไม่ได้เล่นให้ดู ให้ดูว่าเบื้องแรกเบื้องต้นหรือกัน อาจจะพาไม่ได้พาลงแบบว่าถึง เพราะว่าตอนนี้ลงคนเดียวยังไม่ไหวนะผม ต้องอาจจะมีเพื่อน ถามว่าไหวไหมก็อาจจะไหวนะ แต่ว่า มันใช้เวลาค่อนข้างนาน ให้ดูคร่าวๆก่อนหรือกัน ถ้าอยากดูคลิปเต็มๆของการลงแบบนี้ก็ รอติดตามรอติดตามชม part หน้านะ ก็เออเดี๋ยวพาดู map เฉยๆมา นี่ก็ดู มาถึงก็ map ก็จะเป็น เหมือนจากจบสงครามจาก Outpost มาครับผม Winter Outpost มาปุ๊บ ก็นั่งเรือมาครับผม ขออนุญาตปิดเพลงก่อนเดี๋ยวเพลงแม่งชอบติดลิขสิทธิ์อ่ะ ครั้งที่แล้วโดนไปแล้ว มาถึงเสียงเพลงก็มันนะทีเดียวเลย ดูฮะ ต้นไม้ เฟี้ยวกันเลยทีเดียวมาเกาะโจรสลัดนะผม ดูครับหน้าตาคร่าวๆแบบโหดูฮะ คือในอันนี้ด่านแรกเนี่ยแบบ ให้ดูคร่าวๆก็คือจะมีแบบคีปที่มันแบบเล่นมีดเดินเข้ามาจ้วงนะ แล้วก็มีเป็นหัวหน้าของโจรสลัด หัวหน้าย่อยนะ ยิงปืนคอยยิงปืนคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวรอติดตามชม part หน้าว่าด่านนี้จะเป็นยังไงทั้งหมดนะครับผม แล้วจะมาสอนเทคนิคการเล่นด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ ถ้ายัง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งพี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย